สวัสดีค่ะบีมนะคะ วันนี้พามาดูเป็นเก๋งไซส์มินิกันบ้างนะคะ จะเป็นตัวนิสสันมาร์ชนะคะ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องก็จะได้เป็นอีโคคาร์นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ก็ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วคันนี้นะคะ เขาจะได้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ รถสภาพดีสวยรอบคันเลย ภาษีไม่ขาดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสภาพรถรอบคันกันค่ะดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถรอบคันกันนะคะ คันนี้ได้สีขาวสวยเลยนะคะ สภาพด้านหน้าค่ะ ไฟรุ่นนี้เขาไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ส่วนไฟหน้าก็อยู่ในสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันด้านหน้าโดยรวมโอเคนะคะ ไม่มีรอยจิ้มรอยแตะมานะคะ กระจังหน้าสวยไม่มีแตกร้าวนะคะ โลโก้นิสสันอยู่ครบนะคะ นี่ อ่า ฝากระโปรงก็สีสันสวยงามนะคะ กระจกค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อย ไม่มีแตกร้าวนะคะ แล้วก็ภาษีก็ ใช้ต่อยาวไปจนจนถึง สาม พฤศจิกายน หกเก้า เลยนะคะ ปลายปีไปเลย สีสันด้านข้างค่ะ นี่ สีสันสวยงามนะคะ ตัวแม็กก็จะได้เดิมของตัวนิสสันนะคะ เบอร์ยางคือ หนึ่งแปดห้าทับหกศูนย์ ขอบ สิบห้า นะคะ แล้วก็เป็นยางปีใหม่ปี ยี่สิบห้า ด้วยนะคะ สีเส้นเลย ใช้งานต่อยาวๆเลยนะคะ อ่า มาดูด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในเขาแต่งโทนดำนะคะ แล้วก็สภาพใหม่สภาพดีมากๆนะคะ ดูเพดงเพดานค่ะ ตัวนี้พลาสติกหุ้มยังอยู่อยู่เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเจิมมาด้วยนะคะ เบาะผ้าเดิมๆโรงงาน คอนโซลหน้าไม่มีซีดสวยนะคะ แล้วก็ได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วยนะคะ พวงมาลัยเขาหุ้มตัวหนังมาให้ด้วยนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นแอร์เดิมๆเลยนะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ นี่ น็อตเนิร์ดด้านข้างนะคะ ก็เดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยขันนะคะ นี่ มาดูรอยอาร์คค่ะ แกะดูรอยอาร์คนะคะ อาร์คชัดเดิมโรงงานนะคะ อ่า มาดูตอนที่สอง ที่นั่งตอนที่สองนะคะ แผงประตูสวยงามนะคะ ด้านนงด้านในสะอาดนะคะ เบาะผ้าสภาพดี ไม่มีฉีกขาดนะคะ กว้างๆเลยค่ะ เพดงเพดานสวยนะคะ รอยอาร์คฝั่งนี้เป็นไง แน่น แน่นเลย อื้อ อ่ะ นี่นะคะ รอยอาร์ค ชัดเดิมโรงงาน อ่า โอเคค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ ส่วนด้านหลังก็สวยนะคะ คันนี้เขาก็จะได้ตัวเซ็นเซอร์มาตั้งสี่จุดเลยนะคะ ด้านหลังเพิ่มความปลอดภัยนะคะ รถทะเบียนนครราชสีมา สีสันด้านหลังสวยงามนะคะ กระจกก็สวยงามไม่มีแตกร้าวนะคะ เปิดท้ายออกก็สามารถเก็บของในช่องนี้ได้นะคะ ช่องก็โอเคพอสมควร อ่า เก็บของได้เยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวดูพวกยางอะไหล่ นี่อุปกรณ์เครื่องมือครบเลยนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สมาด้วย พร้อมใช้งาน ผ้ากำมะหยี่ก็สภาพดีนะคะ ด้านหลัง น็อตเนิตเดิมๆนะคะ อ่า สวย มาดูสีสันด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ก็สีสันสวยงามรอบคันนะคะ แผงประตูสวยนะคะ ซิกกงซิกเกอร์ด้านข้างเดิมๆเลยนะคะ น็อตเดิม แล้วก็กุญแจ นี่เขาให้มาหกสองดอกเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ ง่ายสะดวกนะคะ ดูรอยองรอยอาร์คค่ะ นี่ อาร์คชัดเดิมๆนะคะ ขึ้นหน้าตอนที่สองค่ะ อ่า มาดูรอยอาร์คค่ะ อืม อาร์คชัดสวยเดิมนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเช็คกระจกไฟฟ้ากันหน่อยนะคะ ขอสตาร์ทเครื่องโอเคนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่ากิโลนะคะ เช็คกระจกไฟฟ้าค่ะ คู่หน้า ลง ขึ้น อ่า ปกตินะคะ มาดูคู่หลังกันค่ะ ชึบ ลง ขึ้น ใช้งานปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องก็จะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เสียงเครื่องเดินเรียบนะคะ เงียบๆเลย ดูเช็คดูหน่อยค่ะ นี่ รถไม่มีควันไม่มีไอนะคะ น็อตเดิมๆเลยนะคะ นี่ตอกสอง เอ แอล นะคะ ตอกหนึ่งไล่มา ชามหน้าเดิมๆนะคะ นี่สติ๊กเกอร์คอชั่นนะคะ ลายคมกริบเลยนะคะ แผ่นเพจเรียบกริบเลยค่ะ ดุมล้อเดิมๆนะคะ อ่า แล้วก็ฝากระโปรงไม่เดิมๆนะคะ Caution Sticker มอกค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวนิสสันมาร์ชนะคะ ราคาเปิดก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาเงินสดต่อรองได้นะคะ แล้วก็คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สนใจทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ รถจอดอยู่ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ